ใครจะมองกูยังไงกูไม่สนกูไม่ได้เกิดมาเพื่อแคร์ทุกคน คนอย่างกูอะอะไรก็ได้ไม่ใช่อะไรก็ยอมอยากเห็นกูด้านไหนอะให้เอาด้านนั้นของมึงมาแลกเห็นกูยิ้มแบบเนี้ยมุมร้ายๆกูก็มีแต่กูก็ไม่เคยเอามาใช้กับคนที่ดีกับกูคนที่รักกูฝากไว้ให้คิด
ไม่เคยนับหยดน้ำตาที่ไหล ในวันที่ใจพ่ายแพ้ ไม่เคยนับวันที่ใจอ่อนแอ กี่ครั้งที่ล้มลงไป
ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น